Holy moly, moly, moly.
ตองจ้ะ เป็นคล้ายๆหัวหินจ้ะ แม่น้ำที่ แม่น้ำก็สะอาดด้วยจ้ะพี่น้องแต่ เพิ่นบ่ให้ลง ยายsonnyก็บ่ปรารถนาลงดอกมันเหนียวสิคร้านไปอาบน้ำเนาะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง แต่ก็คุยบ่ได้ยินเสียงมันดังจ้ะ คลื่นแต่ละคลื่นมันลูกใหญ่ ช่วงนี้เป็นหน้าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ หิมะเอ้ยไม่ใช่ ไอ พายุเข้าจ้ะ 3-4 มื้อนี่ ห้ามลงเรือห้าม อิหยังเกี่ยวกับลงทะเลนะคะแค่ ย่างเบิ่งได้อยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ คล้ายๆหัวหินแหละแต่มันก็คลื่นลูกใหญ่กว่า มันมีลมนำแหละมันถึงได้เสียงดังลูกใหญ่ ตามลมนะคะคลื่นลูกใหญ่คลื่นลูกน้อยค่ะลมแรงมันก็ ลูกใหญ่ เป็น ช่วงอะไร ช่วงพายุเข้าจ้ะ มาถ่ายรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งจ้า ทางทะเลหาดป่าตองที่ภูเก็ตจ้า มันก็สิแตกต่างกว่าพัทยานะจ๊ะ สวยงามกว่าสิ่งแวดล้อมนะจ๊ะ วิวสวยกว่าทางพัทยาทาง หยังก็บางแสนเนาะ มันก็มาไกลนะจ๊ะทางภาคใต้มันก็จะดูดีดูงามกว่า ทาง หยังก็ทางพัทยาทาง บางแสนจ้ะ ตาย้านเนาะพี่น้องคลื่นลูกใหญ่ๆ อาจจะคุยบ่ได้ยินเนาะจ้ะ มารีวิวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจ้ะบางท่านก็สิบ่เคยมาเนาะ อาจจะเคยมาที่ว่า หาดอิหยังแถวพัทยาแถวบางแสนแถวหยัง หาดสวนหาดแม่พิมพ์แถวระยอง แต่ว่าตอนนี้มันนั่นทางใต้มันอาจจะสวยงามกว่าแถวนั้นน่ะจ้ะภาคใต้ พี่น้องท่านใดบ่เคยมาก็เบิ่งตามที่ยายsonnyรีวิวให้เบิ่งนะจ้ะ มือจะช่วงนี้ พายุเข้า ตกทุกวัน แต่ว่าหัวหินก็เคยไปหลายเทื่อแล้วจ้ะ เลยอยากมาสถานที่ที่บ่เคยมาเนาะ สีสวยงามอยู่ สวยงามไปคนละแบบ จ้ะสะอาดหัวหินจ้ะ โอเค ป๊าป๊ากลับแล้วป๊าป๊าโรเจอร์เนี่ย มาท้ายซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็ไปหากินข้าวค่ะ หาร้านอาหารนั่งกินข้าวเช้ากันค่ะ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงก็ร่วมกันเลยค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกัน ตื่นสายเนาะ ถ้าตื่นก็9 โมงละถ้าสิแต่งตัวแล้วมา ได้สาย มา ใช่ย่ำบ่ายเด้อจ้าสวัสดีย่ำบ่าย เห็นบ่ค่ะฝรั่งพวกเขาเจ้าเกษียณนะเขาเจ้ามาเที่ยว ฝาหลัง มาเที่ยว วัยเกษียณ โอเคเราจะข้ามถนนหนทางไปหาทานข้าวนะ บูเดิมพอ แวะแวะ อ้อมเอากระเป๋าแม่อยู่ไหนอ้อม
เขาใส่เลยในนี้
เขานั่นแหละเอามาใส่
ไม่ได้มีหน้าที่มารับ
โอ้โห โอ้อันนี้ก็ร้านน่ารักนะคะ ร้านน่ารักจ้ะพี่น้อง ย่างหาคาเฟ่ทานอาหารกินข้าวกันจ้า พี่น้องก็เบิ่งไปตามที่ยายsonnyถ่ายเด้อจ้ะ อันนี้ร้านอาหาร แถวชายหาดจ้า ร้านอาหารแถวชายหาดอยู่ประมาณนี้จ้ะ ริมชายหาด ลมมันแห้งจ้ะบ่ได้ยินดอกพี่น้อง ลมมัน คลื่นมันวูบวาบวูบวาบ อันนี้ขนาดออกมาห่างๆออกมาจากฝั่งชายทะเลแล้วค่ะมันก็ยังเสียงดังอยู่มันใกล้กันกับซอยนี้ ซอยนี้มันเป็นซอยที่ ชายหาดค่ะ
ใส่แว่นแต่ทรายเข้าตา
Okay. You know restaurant?
ฮะ
Need a restaurant?
อ่า
Start raining now.
ไม่จะโนเวีย
พี่น้องก็ตามไปเบิ่งจ้ะว่าสิพ้อร้านอาหารไทย เราต้องการจะนั่งกินอาหารบ่ บางเทื่อย่างเซอร์เวย์ไปเบิ่งร้านอาหารก็หายากยากพี่น้องมันจะเป็นร้านแขกนะ กินบ่เป็นเนาะเราบ่แม่นแขก มื้อวานนี้ ดีไปร้านอาหารแบบอีสานเนาะ ก็เลยกิน แซ่บถูกปากจ้ะ แต่มื้อนี้คือสิบ่มีดอกแถวนี้ ร้านอาหารไทยธรรมดาก็ได้ค่ะ ขอให้บ่แม่นร้านแขกเนาะ อืม นี่ค่ะไปทะเลก็สิอยู่ทางฝั่งขวา เห็นกันบ่จ้าพี่น้องเบิ่งเด้อ มันสะเทือนจ้ะ อาจจะตั้งกล้องบ่เที่ยงเนาะ เพราะว่าเราย่างมันก็เลย ตักคนเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง
Waiting here.
คุณสามีพ่อใหญ่โรเจอร์ ด้านเนาะผลไม้ปั่น นี่ไงอ้อม แซ่บแบบไหนเป็นเขียนว่าไหนนี่ พอละพี่น้องแซ่บบ้านบ้านบีไหมมณี ไหมมณี แม่ปังปอน พอละจ้ะพี่น้อง เฮาสิพากันไป ติดตามร้านที่อ่านเมื่อกี้นี่จ้ะอยู่ทางมุมใดของชายหาด ปังปอนว่าซั่นเนาะ มณีปังปอน
ร้านอะไรเดี๋ยวดูก่อนดูเมนู ต้องขอดูเมนูก่อน
ร้านนี้แขกไม่ใช่เหรออ้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขาเป็นคนใต้ไม่ใช่ไม่ใช่แม่คนไทยนี่แหละเขาเป็นคนใต้
เอาทำไมเมื่อกี้ปังปอนไม่เข้าอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ร้านแขกใช่ไหม
อะไรคะ
ไม่ใช่ร้านแขก
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แน่นอน
โอเค
นั่งก่อนไหมคะเดี๋ยวเมนูให้
โอเค
เขาจะกินไม่ได้คือเผ็ด
อ๋อก็มีหลายอย่าง
เดี๋ยวเมนูให้ค่ะไม่ใช่ร้านแขกแน่นอน
พี่เขาเหมือนแขก
อ๋อพี่ก็เหมือนแขกไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เดินเข้ามาแล้วจ้า
นั่งเลยค่ะตัวไหนก็ได้
ยายอ้อม เมื่อกี้ทำไมไม่ไปปังปอนอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ปังปออ๋อมันยังไม่เปิด
ฮะ
มันไม่เปิด
นี่ค่ะกำลังจะดูเมนู เลือกอาหารก่อน
หนูไม่กินไม่ชอบกินอาหารอินเดีย
โอ้ย โอเคนะจ๊ะพี่น้อง
Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。Oh I go, I go, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。
ตั้งแต่นี้นำ กดติดตามค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาติดตามก็ขอให้ขอบคุณขอบคุณนะจ๊ะพี่น้อง
ดูก่อนได้นะคะ Yes.
ลีโอ
Leo, you want small or
เร็ว
ขอให้พี่น้องทุกคนทุกคนอยู่ดีไม่แห้งนะจ้า
Small or large or big one?
เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บาย